สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเบรกว่าการชะลอความเร็วกันนะครับ โดยเริ่มแรกนะครับผมเวลาที่เรายืนปกติเลยยืนกับพื้น จุดศูนย์ถ่วงหรือว่าแกนกลางของตัวเราเนี่ยนะครับผมจะอยู่ จะอยู่ตรงกลางหรือว่าประมาณพื้น แต่เมื่อเราจะเบรกหรือว่าชะลอปุ๊บให้เราย้ายจุดศูนย์ถ่วงหรือน้ำหนักมาไว้ที่เท้าหน้านะครับผมนี่เห็นไหม มันจะไม่เกิดการล้มหรืออะไรเลย เพราะว่าน้ำหนักเราอยู่เท้าหน้า หรือคนที่ไม่ชัวร์ให้เอามือกดหัวเข่าเท้าหน้าไว้ครับ โดยการเบรกเราจะทำการยก เปิดปลายเท้าออกมาจะไม่ใช้ปลายเท้าในการเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ปลายเท้าในการเบรกอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเวลาเราเบรกเร็วๆได้ จะใช้หน้าเท้าหรือว่าฝ่าเท้าเนี่ยค่อยๆเบรกค่อยๆชะลอความเร็ว ลองดูกันนะครับ นี่ครับพอเราจะเบรกปุ๊บ ให้เราเปิดปลายเท้าออกมาเอาหน้าเท้าค่อยๆชะลอการเบรก เราจะไม่ใช้การเบรกโดยการเอาเท้าหลังขวางไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาเร็วอาจจะเกิดอันตรายได้ หรือ เอาเท้าหลังออกไปเบรกห่างๆก็ไม่ดีครับผม เพราะว่ามันอันตราย ให้เรา ค่อยๆทำครับผม เอาเท้าหลังลงมาใกล้ๆกับตัวบอร์ดเลย แล้วก็ค่อยๆเบรกไปนะครับ เป็นยังไงครับผมลองนำไปทำกันดูนะครับ